โอเคค่ะ วันนี้มากับตอนที่แปดแล้วก็ อี พี ที่เก้าของเรากันนะคะ วันเป็นยังไงกันบ้างเมื่อวานมันคือเครื่องปรุงมหัศจรรย์เราก็ได้อิ่มท้องอิ่มอร่อยไปแล้ว เรามีความสุขกับการชื่นชมอาหารเนาะ วันนี้เราก็เข้ามาถึงวันที่แปดกันแล้วนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราก็มากับเรื่องทำงานดุจสิ่งมหัศจรรย์ค่ะ ถ้าคุณทำกิจกรรมใดงานศิลปะใดการฝึกฝนใดความเชี่ยวชาญใด จงทำและผลักดันให้เดินหน้าไปไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไปให้ถึงที่สุดที่ไม่เคยมีใครไปถึงมาก่อนผลักดันไปจนในที่สุด พ้นขอบเขตไปค่ะนั่นแหละที่คุณได้ผลักสิ่งที่คุณทำเข้าสู่ดินแดนแห่งความมหัศจรรย์ อันนี้ก็คือคุณทอมโรบินได้กล่าวไว้นะคะ มันพูดง่ายๆก็คือไม่ว่าเราจะทำอะไรค่ะไปให้สุดและเราอะค่ะกำลังจะทำสิ่งที่เรากำลังสร้างสรรค์อยู่เนี่ยให้ไปถึงดินแดนของความมหัศจรรย์นะ เป็นไปได้อย่างไรการที่บุคคลนึงค่ะเกิดมาไม่มีความพร้อมอะไรเลยเนาะยากเริ่มต้นทุกอย่างจากศูนย์ค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะเป็นประธานาธิบดีได้มีคนที่ประสบความสำเร็จเศรษฐีหลายคนค่ะที่เริ่มต้นจากศูนย์หรือติดลบด้วยซ้ำในการที่เขาอะค่ะไม่ได้มีการศึกษาที่ดีไม่ได้มีความร่ำรวยมาก่อนวันหนึ่งเขาก็สร้างอาณาจักรขึ้นมาเนาะจนเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยในที่สุดเพราะอะไรส่วนใหญ่แล้วค่ะมันมาจากหนึ่งคุณสมบัติค่ะมีหนึ่งอย่างค่ะที่คนสำเร็จเหล่านี้มีเหมือนกันค่ะก็คือ
จน
passion ค่ะ passion คือความหลงไหลหรือว่าการที่เราอะค่ะมุ่งมั่นทุ่มเทตั้งใจหลงไหล เออมีความสุข obsess หมกมุ่นกับสิ่งที่เราทำค่ะแล้วก็ผลักดันทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วผลักไปจนถึงที่สุดมุ่งมั่นไปให้สุดทางค่ะแล้วจุดนั้นนะคะก็คือจุดที่เราอะค่ะดันศักยภาพของเราแล้วก็ความหลงไหลของเราพาสิ่งที่เรากำลังทำอะค่ะไปยังพื้นที่แห่งความมหัศจรรย์ ความสำเร็จของเราค่ะเชื่อมโยงกับการสำนึกรู้คุณหรือความรู้สึกขอบคุณความรู้สึกดีๆในชีวิตนะเพราะฉะนั้นถ้าเราอะค่ะรู้สึกขอบคุณหรือว่า appreciate สิ่งที่เรามีในชีวิตมากแค่ไหนเราก็จะอยู่ในดินแดนแห่งความมหัศจรรย์มีคนมากมายร่วมทำแรง ร่วมทำงานไปกับเราแล้วเราก็ประหยัดแรงลงมิวเคยพูดถึงกฎกฎนึงค่ะกฎสิบเจ็ดวินาทีนะ เป็นกฎที่จะทำให้ความมหัศจรรย์บังเกิดนะใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถไปย้อนดูของเก่าได้นะคะวันนี้เรากลับมากับเรื่อง การงานมหัศจรรย์กันต่อ เราจะต้องรู้สึกการทำงานดุจสิ่งมหัศจรรย์มันเป็นยังไงนะคะมันหน้าตาประมาณนี้ค่ะมันเหมือนว่าเรากำลังหลงไหลสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มากๆค่ะแล้วก็ อยากจะอยู่กับเขาตลอดเวลาดันเขาไปยังให้เขาได้เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดหรือทำให้เขาดีขึ้นดีขึ้นได้เรื่อยๆพัฒนาเขาไปนะคะมันก็จะเหมือนกับการที่นักประดิษฐ์กำลังพัฒนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาแต่ถ้าเรารู้สึกดีกับงานของเรามากแค่ไหนสิ่งดีๆมันก็จะเกิดกับสิ่งกับสิ่งที่เราทำมากขึ้นเท่านั้นแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าโหงานนี้มันเป็นแบบ นรกมากๆเลยเมื่อไหร่กูจะต้องเลิกทำงานนี้ที่มันเหนื่อยมันหนักเหลือเกินนะคะ ยิ่งรู้สึกอย่างนี้มากเท่าไหร่นะคุณก็จะยิ่งเหนื่อยหนักแล้วบางทีคุณอาจจะเสียงานที่คุณมีอยู่ในทุกวันนี้ไปก็ได้แล้วช่วงนี้ก็ไม่ได้หางานกันง่ายๆนะ แต่ถ้าเกิดยังนึกความรู้สึกนี้ไม่ออกค่ะมิวอยากให้ชวนนึกอย่างนี้ค่ะ เรามีผู้จัดการหนึ่งคนค่ะที่มองไม่เห็นตัวตนแต่เขาอะค่ะจะดูแลงานของเรางานของเขาก็คือเขาจะจดบันทึกความคิดความรู้สึกนะคะที่เรามีเกี่ยวกับงานให้เราจินตนาการถึงผู้จัดการคนนี้ค่ะว่าเขาจะติดตามเราไปในทุกๆที่ทุกลมหายใจที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ แล้วพอเขาค้นพบสิ่งที่เราค่ะรู้สึกขอบคุณรู้สึกดีกับงานนั้นเขาก็จะจดบันทึกไว้ หน้าที่ของเราในวันนี้ค่ะให้เราทำหรือนึกถึงสิ่งที่เราทำแล้วเราจะรู้สึกดีมากที่สุดค่ะ ให้วันนี้นะคะจบวันไปผู้จัดการคนนี้จดไม่ทันจดเป็นมือระวิงหมดวันไปนะคะก็จะมี list ยาวเหยียดของการที่เต็มไปด้วยความรู้สึกดีและความรู้สึกขอบคุณนะแล้วเราก็จะมี list ว่าเรารู้สึกดีกับอะไรบ้างถ้ายังนึกไม่ค่อยออกเนาะอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าใจฟูอะไรที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขแต่ถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกเลยนะคะมีสองทางค่ะหนึ่งก็คือเราต้องเริ่มคิดแล้วค่ะว่า วันนี้เราอยู่ในนรกหรือเปล่า แล้วสิ่งที่เราทำมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นสิ่งที่เราชอบจริงๆเราอาจจะต้องคุยกับตัวเองแล้วก็สื่อสารเอ่อพูดคุยกับตัวเองถึงสิ่งที่เราต้องการเนาะ หรือข้อสองค่ะคือเราอาจจะต้องตามหาสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นค่ะมาสำรวจว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะทำไมเราถึงไม่รู้สึกแฮปปี้กับงานนะหรือว่าสิ่งที่เราทำเพราะว่าถ้าเกิดเราทำในสิ่งที่เราไม่ชอบหมดเลยทั้งวันนะคะ ชีวิตก็เหมือนตกอยู่ในนรกเราเรียกว่าสวรรค์อยู่ในอกนะคะนรกก็อยู่ในใจถ้าเรารู้สึกเกลียดทุกอย่างที่เราทำมองกระจกเกลียดตัวเองนะอันนี้มันจะเริ่มแย่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นนะคะคำพูดของวันนี้ก็คือขอบคุณหรือว่ารู้สึกดีเหลือเกินต่อจุดๆๆเช่นวันนี้รู้สึกดีเหลือเกินค่ะในการที่ทำงานชิ้นหนึ่งได้สำเร็จรู้สึกดีเหลือเกินที่วันนี้โทรนัดลูกค้าได้เรียบร้อยรู้สึกดีเหลือเกินที่ได้รับข้อมูลที่ตามหามานาน อย่างนี้นะคะ เหมือนอย่างวันนี้หมิวก็รู้สึกดีเหลือเกินที่ว่าจะได้น้องคนใหม่มาใช้แล้วนะแล้วเดี๋ยวจะมาโชว์น้องคนใหม่นะคะ ตื่นเต้นมากแล้วก็เป็นของหายากมากๆนะเวลานี้ พิง มากๆเลยฟินมากรู้สึก happy นะคะและนี่ก็คือการทำงานดุจสิ่งมหัศจรรย์นะคะทำทุกอย่างอย่างมีความสุขรู้สึกว่าเรากำลังอยู่ในโลกแห่งทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะรู้สึกว่าเรากำลังโปรยปลายความสุขและความรู้สึกดีๆไปรอบๆตัวเนาะแล้วเราก็จะมีความสุขแค่ตอนนี้คุณก็รู้สึกมีความสุขแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ระหว่างวันนี้นะคะที่ทำงานอยู่เนาะ จำได้ว่าเรามีผู้จัดการที่เป็น invisible นะคะมองไม่เห็นตัวตนแต่เขากำลังจด list สิ่งที่คุณ happy และ appreciate อยู่แล้วเขาก็กำลังไปบอกจักรวาลมาโลกใบนี้ว่าคุณมีความสุขมากๆแล้วคุณก็คู่ควรกับความสุขยิ่งกว่านี้นะ และ To do list วันนี้ค่ะ หนึ่ง ทำกันทุกวันเลย list สิบอย่างที่คุณมีความสุขค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก็นึกถึงมันเต็มไปด้วยความสุขโอบรับความสุข ตอนนี้คงจะชินกันแล้ว แล้วก็กล่าวขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะ ต่อไปค่ะ แล้วสองนะ ระหว่างวันนี้ที่คุณกำลังทำงานอยู่ค่ะ พวกกำลังทำงานอยู่ก็ลืม มีความสุขมากๆนะคะ รู้สึกขอบคุณกับทุกอย่างที่ทำเนาะ เขียนไปเลยนะ หรือว่าบอกกับตัวเองก็ได้ บันทึกลงไปในสมุดเล่มเดิมของเรานะคะ ขอบคุณ มีฉันเต็มไปด้วยความรู้สึกสำนึกรู้คุณ ขอบคุณ appreciate เหลือเกิน ต่อจุดๆๆเนาะ เป็นสิ่งของหรือว่าเป็นคนก็ได้ เช่นวันนี้แม่บ้านน่ารักจังเลย เพื่อนร่วมงานน่ารักจังเลย หัวหน้าน่ารักจังเลย วันนี้นะมาสายแต่หัวหน้าไม่ด่า ต้องรู้สึกตื้มปิ่มน้ำตาจะไหลจริงไหมคะ <laughs> ปลื้มปิ่มน้ำตาจะไหลแล้วคราวนี้ค่ะ มันจะคุณจะยิ่งได้รับมากขึ้นในสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณนะ และสุดท้ายค่ะ ข้อที่สามนะ ก็คือกำก้อนหินมหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยพลังงานดีๆของเรา แล้วก็หลับไปอย่างมีความสุข วันนี้ก็ฝากไว้สำหรับตอนที่แปดนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันในวันที่เก้าค่ะ ขอให้ enjoy แล้วก็มีความสุขมากๆ กับ The Magic มีชีวิตดังความมหัศจรรย์ไปด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่ได้น้องคนใหม่มาช่วยทำงานค่ะ เป็นของหายากตอนนี้นะ วันนี้ก็แฮปปี้ฟินมากเลย ขอบคุณมากๆนะคะ จะมีคนมาช่วยงานใหม่เด้อแล้วก็ มีความสุขมากเลย ขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณ น้องคนเก่าพิงกี้นะที่ช่วยหา แล้วก็จะขอบคุณเธอที่จะช่วยหาตังค์เยอะๆนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนนะแล้วก็ ก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย